สไปร์ซซี่ ดิสก์ ปล่อย2ซิงเกิลสุดพิเศษ ของขวัญครั้งสุดท้าย และเหงานิดนิดวันคริสต์มาส เรียกได้ว่าเป็นของขวัญสุดพิเศษจากค่ายดังย่านราชประสงค์ อย่างค่ายเพลงสไปร์ซซี่ ดิสก์ ที่ปล่อยซิงเกิลใหม่ถึง2ซิงเกิลต้อนรับลมหนาวไปกับช่วงเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปี เริ่มด้วยซิงเกิลแรกอย่างของขวัญครั้งสุดท้าย Last Christmas จาก Uncle T feat มง Purple Cat เล่าถึงช่วงเวลาที่เคยมีความสุขความรัก และความทรงจำที่ดีๆกับคนคนหนึ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปความสัมพันธ์นั้นกลับจบลง จนกลายเป็นความเศร้าที่ยังคงรู้สึกคิดถึงและอยากให้กลับมาแกะของขวัญด้วย กันครั้งสุดท้ายในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาส เพลงนี้แต่งและ produce โดยฟังกี้วาวา ฟังกี้วาวา ในแนวดนตรีบลูร็อกสไตล์ยุค 60s ให้ได้เข้ากับบรรยากาศเหงาๆ พร้อมประสานไปกับเสียงร้องของ Uncle T หรือเต้งพิชัยจิราธิวัฒน์และ ม่อนนพสินชัยศรีจากวง Purple Cat Purple Cat ที่เติมเต็มอารมณ์เหงาๆ ผ่านการเฝ้ารอและหวังให้ได้พบกันอีกครั้งในคืนคริสต์มาสสำหรับซิงเกิลที่ 2 กับเพลง เหงานิดนิดวันคริสต์มาส Lonesome Day of the Year โดยเนื้อหาเล่าถึงการเปรียบเปรยความเหงา กับความหนาวที่ใครหลายๆ คนอาจจะรู้สึกเหงาในบรรยากาศคริสต์มาสปลายปี แต่ก็หลอกตัวเองว่าเราไม่ได้เหงาหรอกนะแค่อากาศมันเย็น ซึ่งเพลงนี้มีด้วยกันถึง 2 เวอร์ชั่นที่ให้ feeling แตกต่างกันสุดๆ อย่างเวอร์ชั่นแรกใหม่ No One Else ขอรับหน้าที่ถ่ายทอดความรู้สึกเหงานิดๆในบรรยากาศคริสต์มาส ส่วนอีกเวอร์ชั่นบอยไตรภูมิรัตน์เจ้าของเพลงที่ถ่ายทอดด้วยอารมณ์เหงายิ่งไปกว่าเดิมไปกับ sound ดนตรีแจ๊สได้อย่างสุดอบอุ่นสมกับเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขส่งท้ายปี สามารถรับชมมิวสิกวิดีโอในบรรยากาศวันคริสต์มาสนี้ได้ที่ช่อง YouTube SPICYDISC และฟังได้แล้วบนทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง โดยฟังกี้วาวาได้เล่าถึงที่มาที่ไปของเพลง ของขวัญครั้งสุดท้าย ว่าสำหรับเพลงนี้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วผมได้มีโอกาสได้เข้าไปคุยกับพี่เต้ง เจ้าของค่ายและพี่ป้อมผู้บริหารว่าอยากลองทำเพลงคริสต์มาสที่ไม่สมหวังดูสักเพลง ซึ่งในปีนี้ก็ได้ลงมือแต่งเพลงของขวัญครั้งสุดท้าย ขึ้นมาเพราะวันคริสต์มาสที่อาจไม่ได้เป็นวันที่มีความสุขสำหรับทุกคน เพราะบางคนอาจจะเจอเรื่องไม่ค่อยดีก่อนถึงวันคริสต์มาสที่แม้ว่าจะอยากร่วมฉลองในเทศกาลสิ้นปีกับคนพิเศษ ถ้าคนนั้นอยู่ด้วยก็คงดีกว่าที่เป็นขอฝากเพลงนี้ด้วยนะครับ ส่วนเพลงเหงานิดนิดวันคริสต์มาสบอยตรัยขอเล่าถึงแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนี้สำหรับเพลงนี้คือส่วนตัวผมชอบบรรยากาศเทศกาลช่วงปลายปีที่เราจะได้ยินเพลงคริสต์มาสลอยมาในอากาศ หัวเราะ เราก็อยากจะมีเพลงของเราอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ส่วนตัวผมเลยคิดว่าบรรยากาศเทศกาลที่ทุกคนกำลังเฉลิมฉลองกันบางทีมันมีความเหงาบางอย่าง แทรกตัวอยู่อย่างสวยงามจึงเกิดมาเป็นเพลงนี้ครับ ความพิเศษของเพลงนี้มีเป็น เวอร์ชั่นหนึ่งเป็นผมร้องกับอีกเวอร์ชั่นที่ได้ใหม่ No One Else เพราะอยากตีความเพลงนี้เป็นสองอารมณ์ที่สร้างบรรยากาศความแตกต่างกันอย่างน่าสนใจ ขอฝากเพลงนี้ด้วยนะครับ ผมไม่ได้ออกผลงานที่ร้องเองมาสักพักแล้วหวังว่าทุกคนชอบนะครับ ฝากเพลง เหงานิดนิดวันคริสต์มาสสำหรับคนที่เหงาหรือชอบบรรยากาศเหงาเหงาที่เหงาแบบยิ้มยิ้มกับตัวเอง พอสวยงามไม่ได้เหงาถึงขั้นว้าเหวจนห่อเหี่ยวเรามาซึมซับบรรยากาศปลายปีไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ